หันไปทางไหนคุณผู้ชมคะของกินอร่อยเต็มไปหมดเลยนะคะดิฉันกินเผื่อเรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วก็ผู้คนแต่งกายสีสันสวยงามด้วยนี่เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ประจำปีของชาวมอญที่จัดขึ้นที่วัดมะขามตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะสำหรับกิจกรรมตลาดวัฒนธรรมมอญค่ะนี่เห็นไหมแม่ๆจะใส่เป็นสบายมอญสวยงามกันทุกคนเลยงานม่อนเม็บซิบค่ะเชื่อมชุมชนสืบสานวิถีมอญก็มีของหายากมาวางขายการแสดงต่างๆนะคะซึ่งชาวมอญบริเวณลุ่มแม่น้ำแม่กลองเองก็บอกว่าแหนนานๆจะได้เห็นภาพแบบนี้กันนะคะโดยเฉพาะนี่ค่ะขนมหับเปียงนะคะหรือว่าข้าวเหนียวแดกงาก็ถือว่าเป็นขนมสานสัมพันธ์ในเทศกาลของชาวมอญสมัยนี้หากินยากดูยากแล้วนะคะมีแค่ในงานบุญงานวัดแล้วก็งานประเพณีค่ะ อย่างคุณแม่วิไลประชากูลผู้นำชาวมอญชุมชนวัดโพธิโสภารามตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีก็บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนนะขนมหับเปียงเนี่ยถือว่าไปหากินได้เลยทุกบ้านมีเพราะเขาทำกินกันเองนะคะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่แล้วงานนี้ก็เลยมีโชว์ตำให้ดูแบบเมื่อกี้นะคะแล้วก็นี่บรรเลงดนตรีนะคะปี่พาทย์มอญ โดยมีคุณก๊อฟปรมินทร์นะคะเงาเสียงอาเสรีรุ่งสว่างร้องไปด้วยอย่างนี้ละค่ะ
กว่าจะได้ที่มันก็ใช้กำลังอ่ะ
ต้องตำให้ได้แบบขนาดไหนอันนี้ได้หรือยังคะ
อันนี้จวนแล้วค่ะจวนแล้วจวนแล้วค่ะ เดี๋ยวเวลาถ้ามันได้มันก็จะเหนียวหนุบกลมกลืน
เต้เอ๋ยก้าวชาน พูดสำเนียงรามัน แปลว่าฉันรัก เธอ ไม่นึกเลย จะมาเจอ
นี่ละค่ะสำหรับคุณก๊อฟปรมินทร์นะคะเงาเสียงคุณอาเสรีรุ่งสว่างคนนี้ไม่ได้เป็นชาวมอญค่ะแต่ว่าเป็นชาวเหนือเจ้าที่หลงรักความเป็นมอญนะคะแล้วก็เมื่อกี้ที่ได้ยินร้องผ่านไมค์ ThaiPBS เลยเป็นลูกทุ่งสำเนียงมอญด้วยนะคะแต่ว่าทำไมหนุ่มเหนือคนนี้ถึงติดใจวัฒนธรรมของชาวมอญมากขนาดนี้คุณอัศรีเขาก็ไปถามมาเลยล่ะค่ะ
ผมเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความสามารถพิเศษทางด้านการร้องเพลงลูกทุ่งก็อยากจะ นำเพลงลูกทุ่งที่เป็นสำเนียงมอญนะครับกลับมาให้แบบ ทุกคนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็มีครูเพลงหลายๆท่านใช่ไหมครับร้องไว้เราก็อยากจะดึงเพลงเก่าๆที่สูญหายครับกลับมาให้ได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งในสำเนียงลูกทุ่งเด็กสมัยใหม่ก็แล้วกันครับพี่
เมื่อกี้สำเนียงชาวมอญใช่ไหมที่ร้องให้ฟัง
ใช่เขาก็มีคำมอญเล็กๆน้อยๆปนคำไทยไปก็อย่างเช่นเต้เอ้ยก้าวชานอย่างเงี้ยครับก็แปลด้วยว่าพูดสำเนียงรามันใช่ไหมครับแปลว่าฉันรักเธอก็แบบเหมือนกับพูด มอญคำไทยคำแต่เป็นสำเนียงของเพลงใส่เมโลดี้เข้าไปใส่ทำนองเพลงเข้าไปก็จะเกิดความไพเราะมากยิ่งขึ้นแบบนี้ครับผม
ชุมชนมอญคุ้งพยอมเป็นชุมชนลุ่มน้ำแม่กลองนะคะ ก็มีภูมิปัญญาต่างๆสืบทอดกันมาอย่างพี่คมสันจับจุค่ะ ก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านชาวมอญที่นี่ แล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมน้ำปลายำจากรายการยกพลคนน้ำพริกด้วย พี่คมสันก็ชวนป้ายุพาสนโตจากทีมคุณยายสตรีบางช้างจากสมุทรสงครามมาเปิดบูธน้ำพริกเผาบางช้างด้วยกันนะคะ โดยป้ายุพาก็บอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยเชื่อมโยงแล้วก็ผูกพันกันด้วยความเป็นคนลุ่มน้ำแม่กลองค่ะ แล้วก็ยังได้ร่วมรายการยกพลคนน้ำพริกเหมือนกันด้วยนะคะ
น้ำพริกที่ชนะเลิศเราเอามาเลยฮะ
เราข่มเขาเหรอ
<laughs> เราก้มมาเดือแล้วมันเดือไม่อยู่ไกลไป
แล้วก็เลยข่มนี่เลยน้ำพริกปลายำนะ
น้ำปลายำน้ำปลายำ
จริงๆเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างพอมาเห็นเทศกาลแบบว่ารวมชาวมอญ
น่าภูมิใจอ่ะเขาร่วมตัวร่วมใจกันดีอ่ะมองแล้วเห็นตั้งร้านเขาแล้วเขาก็เป็นประเพณีที่เขาแต่งชุดของเขาอ่ะไม่ว่าทั้งหญิงและชายเราเห็นแล้วเราก็ซึ้งในวัฒนธรรมของเขาอ่ะค่ะ
เอาของดีมาอวดกันมาโชว์มาประชันกันก็จะเห็นแต่ละคนบอกว่า มีอะไรนะสูตรเดียวนะไม่มีที่ไหนเลยอย่างของผมก็เหมือนมีสูตรเดียวนะที่ไหนก็ไม่มีเหมือนเลยอะไรอย่างเงี้ยจะประชันกัน
พี่คมสันนี่คนที่จะมาประชันกับพี่คมสันคือแม่ยุพาป้ายุพาด้านนู้นเขาแอบแบบว่าเนี่ยมาดูลาดราวแล้วว่าพี่คมสันเนี่ยพัฒนาสุดไปไหนเขาจะไปซีซั่น2
ไม่ยอม ฝากกระซิบ บอกป้ายุพา ป้าอยู่ไหนผมจะตามไป
ยังไงได้ชิมของเขาเรียงเขาบอกเขามาชิมของเราแล้ว
ผมเห็นแล้วว่า
บอกแอบชิมหรือยัง
เดี๋ยวอีกสักครู่จะแอบไปย่องย่องให้ตกใจเล่นเดี๋ยวทำมีแอบค้อนนิดๆด้วย
ดีเขาบอกว่าเขาอะแม้ว่าจะปลายน้ำแม่กลองก็ตามแต่เป็นปลายน้ำที่แบบว่ามีของดีกว่าจะยังไงกันเราบอกยังไง
เราไม่อยากถึงผมจะอยู่กลางน้ำผมก็เป็นท้องมังกร
แหม
รับกันจังเลย
ลุ่มน้ำเดียวกันนะคะ หวดกันซะแล้วค่ะ
<chuckles>
ซึ่งความสนุกสนานแบบนี้นะคะ พี่คมสันในฐานะชาวมอญในพื้นที่บอกว่านานๆจะเจอสักทีนะคะ ถ้าไม่ใช่งานแบบนี้นะ ก็เนี่ยค่ะ เห็นทั้งชาวมอญชายหญิงแต่งกายด้วยชุดมอญห่มสบายหลากสีสัน จริงๆสบายที่เห็นต้องเป็นเย็บมือทั้งหมดด้วยนะคะซึ่งบรรยากาศในช่วงสำคัญแบบนี้เนี่ยปกติได้เห็นสงกรานต์กับลอยกระทงค่ะส่วนนี้การซ้อมนะคะมหกรรมคอนเสิร์ตสารพันลั่นทุ่งบางเขนสัญจรม่วนมิบซิบสุขสนั่นลั่นวัดมะขามค่ะพี่จิ้มชวนชื่นมาบอกพี่เกิดแถวนี้แหละมันชาวราชบุรีนะคะลิเกคนดังพี่วัฒนาอนันต์ค่ะควงลูกชายมานะคะแล้วก็จริงๆทั้งคู่เป็นคนสิงห์บุรีแต่ว่ารับงานลิเกราชบุรีบ่อยมากคนสุดท้ายค่ะมายกทีมเลยคุณอาสุขสันต์วันสว่างนะคะเปลี่ยนโชว์ทั้งหมดค่ะหาเช่าชุดกันจ้าละวันเลยอยากแต่งตัวเป็นหนุ่มมอญนะคะก็ติดตามความสนุกได้อันนี้เดี๋ยวรอดูเต็มๆสารพันลั่นทุ่งบางเขนดีกว่าคุณผู้ชมติดตามไปก่อนทุกวันเสาร์บ่าย 3 โมงเดี๋ยวจะออกตอนไหนเดี๋ยวจะมาใบ้ให้อีกทีนะคะ เห็นหนุ่มมอญคนขวาสุดไหมคะน่ะ คุณเวนิกาขำแล้วเพราะว่า คุณกวินภพไม่เนียน
คุณปักกวินนะฮะ
ไม่เนียนไม่เนียน